อ๋ออะไรวะเนี่ย ฮะ
หืม สปีกเกอร์วัน มาเลยนะ อย่ามายุ่งกันนะอ๋อ
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
พระเจ้า พระเจ้าแมนเข้าไปมาอันตราย
ฝากด้วย
ไม่นะ เดี๋ยวฉันช่วยเขาเอง ทำดีมากทรีโตะ เยี่ยมเลย
ใจนะ
ฮะ
มาแล้วสิ เธอต้องเงียบๆไว้นะ
ได้
ฉันจะมันตายหมด
ให้เพื่อนนั่งดูหนังเองก็ว่าไปไหม
ตามหมดแล้วเหรอ
ตำนานเด็กแว้นผ่าไฟแดงมาแล้ว เย้ตายกันให้หมดจ้า
นี่เดี๋ยวหายไปสิ
เออไม่ขอบคุณ
อืม อืมโอเค
เคที่ทางนี้โอเค การทดลองครั้งที่หนึ่ง ต้องกดปุ่มสีแดงนั้น
รับทราบค่ะ เฮ้ย นี่ก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
ไปเร็วไปไปไปลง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 
โอเคเก็บอัปเดตไว้ก่อน แล้วก็ใส่เดียวแม่งเลย ไป ฮึบ นี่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  เฮ้ยเก่งตัวนึง
แกฮะ
ไอ้ เฮ้ นี่นี่เข้ามาสิหมอไว้นะสิ นี่ นี่สลับพันเจอร์นี่ กินร้องไปสิเอาระเบิดไป ฟักยูไปกิน
โอ้
แค่นี้ก็เรียบร้อย ไม่ได้ กินมือเอา
แขนขาด
อ่ะมาทางนี้
นี่ก็ได้
กำลังจะพูดอยู่พอดีเลย ฮะ เปิดระบบล็อกเป้า ตาย นี่เนี่ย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 
โอ้โหฝีมือเฮกันเลยเยี่ยมมาก
ขอบใจแต่ไม่ต้อง
โอเคเพื่อนว่าฉันว่ามันอยู่ทางนี้แน่ๆเลยฉันคิดเหมือนไปต่อเถอะเฮ้ยโอ๊ย
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะนั่นอ่ะ
มาดีมา ฉันเป็นฟิตเนสมาร้อยปีในที่สุดฉันก็เปิดเผยตัวตนของแท้ของฉัน เอาเอา ไปดีกว่าไม่อยู่แม่งแล้ว
เออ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 
แม่จะทิ้งผมไปไหนวะ
นายสหาย คิดถึงฉันหรือเปล่าล่ะ
อืมใครอ่ะทีวีวูแมน ไหนจ้า อ๋อ ขับเก่งกันนะเราเนี่ย สุดแก่ไปเลย
เออ เออ
ตามหลังมาสิ รอเลยดิวะ อ้าวชิบหายแล้วตก
เดี๋ยวฉันปกป้องเอง
เออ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 ลิ้มรสการคิดถึงซะบ้าง
อย่ามาลบหกันนะ
โอ้ยังไม่ยอมอีกเหรอฉันก็ยังไม่ยอมแกเหมือนกันเลย
ไปตายซะ
ทีวีวูแมนบอกไม่นะ
เราไปต่อเร็ว
รับทราบครับท่านกำลัง
หน่อยนะแกฉันไม่ยอมให้แกดีไปได้หรอก
โอ้ย
ไอ้เฮลิคอปเตอร์บ้า
อย่ามาขัดขวางการขนส่งของฉัน
ช่วยด้วย
ไปแล้วพวกเราช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรวะอย่าบอกว่าไอ้แกเหี้ยนะ
ใช่แล้วเพื่อน นายทายถูกคนแล้ว เออเอ้ยนายติดกับดักแล้วทีแมน
อะไรวะเนี่ย
วันนี้คือจุดจบของแก
ไอ้พวกโง่พวกแกไม่รู้หรอว่าอันตรายกำลังจะมา
ฉันไม่สนว่าอะไรกำลังจะมาแต่แกต้องตายก่อน
เอาที่แกสบายใจก็ได้